สวัสดีครับ วันนี้มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแปลงฝรั่งที่อยู่แปลงนาที่เคยทำนาปรังครับ แปลงฝรั่งปีนี้นะครับมันก็มีฝรั่งแล้วก็ผมก็ปลูกเสริมไปด้วยพวกพืชผักสวนครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตะไคร้ พวก ต้นข่าพวกนี้แล้วก็ กำลังจะปลูกชะอมนะครับกำลังสั่งอยู่ชะอมพวกเป็นชะอมไร้หนามนะครับ แล้วก็พวก ต้นกล้วยนะครับเนี่ยต้นกล้วยพวกนี้ก็เอามาลง ก็ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าปลูกแต่ฝรั่งนี่มันก็ อาจจะได้ประโยชน์ทางเดียวนะครับ ซึ่งทั้งทำผลแล้วก็ทำกิ่งขายเนี่ยถ้าเรา ปลูกพืชผักสวนครัวไปด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าท่าอยู่เหมือนกันครับ หนึ่งก็คือลดรายจ่ายแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเหลือกินเราเนี่ยเราก็น่าจะขายได้นะครับสำหรับพวกตะไคร้ข่า แล้วก็กล้วยที่ผมกำลังจะลงเพิ่มนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมาะไหมครับสำหรับกล้วย เพราะว่าแม่บ้านบอกว่าให้ปลูกกล้วยด้วย ก็เลยจะลองดูถ้ามันไม่ work ก็คงจะเอากล้วยออกครับ ก็ลองดูไปก่อนแต่ว่าพืชผักสวนครัวนี่ผมจะลงพวกข่าพวกตะไคร้ครับ แล้วก็ถ้าฝนมานิดนึงเนี่ยก็จะเริ่มปลูกพริกไว้ด้วยก็เอาไว้กิน เนี่ย อันนี้เป็นต้นข่าที่ผมปลูกนะครับ ก็เริ่มจะทยอยแทงหน่อแล้วครับ ต้นข่าพวกนี้ พอถ้าช่วงหน้าฝนก็คงจะเติบโตได้ดี ช่วงนี้นะครับยังไม่มีการใส่ปุ๋ยสำหรับพืชผักสวนครัวที่ผมปลูก แต่ว่า ถ้าฝนมาสักหน่อยครับ ก็จะมีการใส่ปุ๋ยนะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับเนี่ยดูบรรยากาศเลยครับ ฝนช่วงนี้ก็ตกบ่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าตกไม่นานครับ ตก ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ก็คือเปียกนิดนึงครับ พอชุ่มๆดินชุ่มแค่นั้นเองครับเนี่ยช่วงบ่ายๆฝนก็เริ่มตกแล้วครับ เนี่ยแถวนี้นะครับเป็นพวกต้นฝรั่งที่ผมเอาพวกเศษที่จากที่นอนครับ เป็นพวกโฟมหรือว่าเป็นพวก เป็นใยของที่นอนนะครับ เอามาใส่ต้นฝรั่งเพื่อที่จะคลุมหญ้า แต่ไม่รู้ว่า มันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองดู เนี่ย ครับ ตัวนี้เป็นต้นฝรั่ง อันนี้เป็นต้นตะไคร้นะครับ ที่ผมปลูกนะ อันนี้กำลังโตประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าฝนมาเนี่ยก็จะเอาพวก มูลสัตว์หรือว่าพวกปุ๋ยมาใส่ครับ ลองดู ครับ ต้นฝรั่งแถวนี้มันก็เติบโตดีพอสมควรนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็หญ้าก็โตดี อันนี้เป็นกอข่านะครับ เนี่ย เนี่ยตะไคร้ผมปลูกตั้งแต่เนี่ย ยาวไปนู่นเลยครับกำลังติดครับ ส่วนคันนาอีกแปลงนึงตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะปลูกชะอม ซึ่งถ้าชะอมโตเนี่ยก็คือว่าเป็นพืชผักสวนครัวชนิดหนึ่งที่น่าจะ รับประทานได้ดี ถ้าเกิดว่ามันเยอะแล้วก็มีแม่ค้ามาซื้อนี่ก็คงจะขายในอนาคตนะครับเนี่ย อันนี้เป็นต้นข่านะครับที่ผมปลูกไว้ ก็ดึงออกครับ สำหรับหญ้านี่ก็รกพอสมควรครับ แต่ถามว่าทำไมผมถึงปล่อยหญ้าให้มันรกเพราะว่าหญ้าเวลาที่เราจะตัดนะครับ ตัดแบบนี้มันก็เป็นปุ๋ย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือว่าเวลาหน้าแล้งเนี่ย หญ้าพวกนี้มันจะคลุมความชื้นได้ดีพอสมควรครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยลองก็ลองดูนะครับ ไม่ใช่ว่าให้รกจนเกินไปนะครับ รกขึ้นมาสักพักหนึ่ง ก็ตัดออกครับ ให้เป็นปุ๋ย แล้วก็ หญ้าพวกนี้ก็จะขึ้นคลุมดินอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นทั้งปุ๋ยในใบหญ้าที่ตัด แล้วก็เป็นทั้งตัวที่ใช้คลุมดินครับให้เกิดความชุ่มชื้น ไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้กอตะไคร้ที่ผมปลูกครับ ปีหน้าก็น่าจะโตกว่านี้นะครับสำหรับกอตะไคร้ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ แปลงฝรั่งก็จะประมาณนี้ครับ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จเลยนะครับ แปลงฝรั่งเนี่ยก็ทยอยทยอยตัดไป ครับ อันนี้เป็นต้นฝรั่งที่ผมตัดออกครับ เนี่ย อันนี้เป็นฝรั่งแตงโมครับ แถวนี้นะครับผมปลูกพวก ข่าตะไคร้ไว้แต่ว่ามันช่วงเมื่อกี้นะครับมันแรงเกิน มันก็เลยตาย แต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนถ้าฝนเริ่มลงแล้ว ผมก็จะมาปลูกใหม่ครับอันนี้ เดินดู อันนี้ก็เป็นต้นของฝรั่งกินว่านะครับ ซึ่งกำลังติดผล แถวเนี้ยครับ อันนี้ก็เป็นกอตะไคร้กอหนึ่งนะครับสำหรับ แถวนี้นะครับกอตะไคร้บนคันนาแปลงนี้ครับเนี่ย ก็จะมีประมาณสักสิบสี่ สิบห้ากอที่ผมปลูกไว้ ต้นนี้ก็เป็นฝรั่งกิโนวานะครับ ที่ผมเอาไว้เก็บเมล็ดครับพวกนี้ก็ครอบดอกเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้โตปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ผลฝรั่งกิโนวา อีกประมาณสักสี่สิบวันก็น่าจะเก็บได้นะครับฝรั่งกิโนวา นะครับ แถวเนี้ยจะปลูกตะไคร้ครับกำลังติด ถ้าฝนมาอีกรอบนึงก็จะใส่ปุ๋ยก็ถือว่าน่าจะโตได้ดีพอสมควรนะ ฝรั่งแถวนี้นะครับ ถ้าตัดหญ้านี่ก็จะดูสวยงามตาแต่ตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณนี้ก่อนครับเนี่ย วันนี้ก็ตัดได้ไม่เยอะก็ มีเวลาก็เสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงเวลาว่างเราก็มาตัดหญ้า ครับเพื่อให้ต้นฝรั่งของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีครับฝรั่งสมมุติว่าถ้าเขาโตแล้วนะครับ พื้นที่ด้านล่างนี่จะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ถ้าตัดก็ตัดช่วงแรกนะครับ ช่วงที่เขาต้นยังเล็กอยู่เนี่ยถ้าโตมาสักพักหนึ่งหญ้าก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ถ้าตรงด้านล่างของฝรั่งครับ ผมจะพาไปดูเนี่ย ครับ ฝรั่งต้นนี้ผมยังไม่ตัดหญ้านะครับเนี่ย ช่วงแรกที่ผมคลุมพวกฟางพวกนี้นะครับ ก็มีหญ้าขึ้นครับ แต่พอต้นฝรั่งเขาได้ทรงพุ่มแล้วเนี่ย หญ้าด้านล่างก็ไม่ค่อยมีนะครับ เอาฟางมาคลุมปีหน้าก็คงจะมีน้อยลงนะครับสำหรับพวกหญ้าพวกนี้ครับ เนี่ยมาดูต้นนี้ ฝรั่งแดงพะพิยองนะครับกำลังเจริญเติบโตได้ดีพอสมควรครับ หญ้าก็รกพอสมควรครับ ก็ทยอยทยอยตัดไปครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ เหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นไส้เดือนฝอยรากปมหรือเปล่านะครับ ต้องตรวจสอบดูอีกที แต่ว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้วไม่ค่อยขึ้น ก็น่าจะไส้เดือนฝอยรากปม มีโอกาสที่จะเล่นงานพอสมควรนะครับฝรั่งต้นนี้ อันนี้เป็นฝรั่งของฝรั่งแตงโมครับ ดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ผมไม่ได้ห่อเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยครับ นี่ก็คือฝรั่งเจินชวนนะครับเนี่ยฝรั่งเจินชวน ถามว่าฝรั่งเจินชวนดกไหม ก็ ถือว่าดกใช้ได้พอสมควรครับเนี่ย เนี่ยฝรั่งเจินชวนความดกของเขาก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับ ฝรั่งเจินชวนอย่างที่ผมทำคลิปไปหลายคลิปนะครับว่าผมก็ ชอบในรสชาติของเขานะครับกรอบหอมรสชาติเฉพาะตัว แล้วที่สำคัญก็คือถ้า ลูกโตๆนี่เมล็ดเขาจะ ไม่ค่อยมีครับหรือมีก็มีน้อยแต่บางลูกก็เมล็ดเยอะนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนี่ฝรั่งเจินชวนเป็นฝรั่งที่เมล็ดไม่ค่อยคงที่นะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ ผลของเขานะครับแต่ที่สำคัญคือว่าฝรั่งเจินชวนพวกนี้นะครับผลของเขาเนี่ยเนื้อหนาผลโต แล้วก็ความดกก็จะประมาณนี้เลยครับเนี่ย เนี่ย ผมไม่ได้ห่อนะครับ ก็สามารถที่จะได้กินอยู่ครับถ้าไม่ห่อเนี่ยแมลงวันทอง ไม่ค่อยมีเจาะนะครับมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะครับแมลงวันทอง ถามว่าทำไมผมไม่ห่อผมก็เคยพูดไปในหลายคลิปนะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องขโมยขโจรอยู่แถวเนี้ยก็ปลูกไว้เพื่อทำกิ่งพันธุ์ขายแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่าจะทำสวนนี้นะครับให้เป็นสวนเกษตรผสมผสานมีพืชผักสวนครัวมีพืชอย่างอื่นอยู่ด้วยนอกจากฝรั่งก็น่าจะเป็นการดีนะครับก็จะลองทำไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ามีเวลาก็ออกมาตัดหญ้าออกมาทำไปเรื่อยๆ มันก็เป็นชีวิตของเกษตรกรอย่างเราโดยทั่วไปครับ เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ เนี่ย ตะไคร้หลุมหนึ่งที่ผมปลูกไว้เนี่ยก็เริ่มติดแล้วครับเนี่ย ก็เริ่มติดแล้ว เวลาที่ฝนตกมาเขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับเนี่ย ก็หน้าฝนนี้ก็จะโตดีพอสมควรครับ เนี่ยต้นถัดมาก็เป็นฝรั่งกินว่าครับเนี่ยลูกก็จะโตประมาณนี้เลย เนี่ย ผมยังไม่ได้ห่อผลนะครับเพราะคิดว่าจะให้เขา โตไปเรื่อยก่อนครับ ถามว่าแมลงวันทองเจาะพวกฝรั่งกินว่าไหม ผมไม่ค่อยเห็นเจาะนะครับเจาะก็มีน้อยนะครับมีบ้างแต่ว่าน้อยมากคล้ายๆกับพวกฝรั่งขี้นกนะครับซึ่งแมลงวันทองไม่ค่อยเจาะนะครับ เนี่ยมาดูผลที่เขาโตแล้วครับฝรั่งกินว่าเนี่ย เนี่ยผลก็จะประมาณนี้เลยครับโตบางผลนี่โตกว่านี้นะครับ ก็ โตแล้วก็เก็บเมล็ดนะครับสำหรับฝรั่งกินว่า อันนี้ก็กำลังเจริญเติบโตครับ สวนฝรั่งสวนนี้นะครับเป็นสวนที่ผมคิดว่าผมจะทำเกษตรแบบผสมผสานใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดพืชผักสวนครัวนี่จะปลูกเป็นหลักเลยนะครับกับฝรั่งที่มีอยู่ข่าตะไคร้ แล้วก็พืชอย่างอื่นที่เป็นพืชผักสวนครัวพริกบ้างโหระพาบ้างจะลงในช่วงของหน้าฝนเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะลดรายจ่ายของครอบครัวไปได้มากพอสมควรเพราะว่าครอบครัวผมเองก็ ทำกับข้าวกินบ่อยครับแต่ซื้อผักในตลาด ซื้ออะไรต่างๆในตลาดก็ถือว่าวันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายตังค์พอสมควรครับ ถ้าเราปลูกไว้เช่นพวกข่าตะไคร้หรือว่าพวกพริกพวกโหระพา พวก ชะอมพวกนี้นะครับ ก็น่าจะลดรายจ่ายได้พอสมควรนะครับตอนนี้ ถ้าท่านใดที่มีสวนฝรั่งหรือสวนผลไม้อะไรต่างๆก็ตามนะครับก็ พยายามนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็พึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น อะไรที่ลดรายจ่ายได้เราก็ควรลดครับเพราะว่าถ้าไม่ลดเงินเดือนเราเท่าเดิมหรือว่ารายได้เราลดลงเนี่ยเราก็จะลำบากได้นะครับถ้าอีกแนวทางหนึ่งก็คือเกษตรผสมผสานอย่างที่ผมว่านะครับ มันจะเป็นแนวทางที่ลดรายจ่ายของเราได้ดีที่สุดในช่วงนี้